เหตุเพลิงไหม้และอุบัติเหตุต่างๆนะครับที่เกิดขึ้นในเขตพื้นที่กรุงเทพมหานคร หลายครั้งที่การช่วยเหลือนั้นเข้าไปได้อย่างไม่ทันท่วงที ส่วนสาเหตุที่ทำให้การช่วยเหลือเหล่านี้เข้าไปได้ยากเป็นเพราะอะไรไปติดตามครับ
ช่วงสายวันที่ 5 กุมภาพันธ์ 2559 เกิดเหตุเพลิงไหม้อาคาร 10 ชั้น ภายในซอยนราธิวาสราชนครินทร์ 18 เจ้าหน้าที่ต้องใช้เวลานานกว่า 3 ชั่วโมง จึงจะสามารถควบคุมเพลิงเอาไว้ได้ ก่อนที่ภายหลังจะพบผู้เสียชีวิตภายในอาคารถึง 3 ศพ
เหตุการณ์เผาทั้งเป็นภายในซอยนราธิวาสราชนครินทร์ในวันนั้น แม้เจ้าหน้าที่จะไปถึงที่เกิดเหตุได้ภายในระยะเวลาเพียง 20 นาที แต่ด้วยสภาพพื้นที่ทั้งถนนและอาคารไม่เอื้ออำนวยต่อการช่วยเหลือ จึงทำให้พระเพลิงเผาไหม้นานกว่า 3 ชั่วโมง และมีผู้เสียชีวิตถึง 3 ศพ
ข้อมูลในเบื้องต้นเนี่ยเราได้รับแจ้งแล้วว่ามีคนติดอยู่ในอาคารนะครับ มีคนติดอยู่ในอาคาร แต่อุปสรรคการ ทำงานที่บอกว่า อุปกรณ์การไปสนับสนุนเนี่ยที่เราเดินทางเข้าไปและทำใช้การไม่ได้นะครับ อย่างเช่นยกตัวอย่างก็คือรถเครนนะครับ เพราะอาคารสูงในกรุงเทพมหานครเนี่ย มีเป็นจำนวนมาก แล้วก็ อาคารที่สร้างส่วนใหญ่นะครับ บอกตรงๆเลยก็คือไม่ได้รองรับเรื่องการทำงานของรถเครนนะครับ เพราะรถเครนการทำงานของรถเครนรถกระเช้าเนี่ยรถกระเช้าที่จะทำงานทุกครั้งเนี่ยจะต้องมีพื้นที่ในการกางขาอย่างนะครับ แต่ลองให้ช่วยกันสังเกตดูแล้วกันนะครับ ว่าในอาคารพักอาศัยไม่ว่าจะเป็นคอนโด อพาร์ตเมนต์หรือโรงแรม ส่วนใหญ่จะไม่มีพื้นที่ให้รถกระเช้าเหล่านี้ทำงานได้เลยนะครับ
ไม่ต่างจากบ้านหลังนี้เมื่อเพลิงเผาไหม้บ้านนานกว่า 2 ชั่วโมง เมื่อวันที่ 20 พฤศจิกายน 2558 แต่การช่วยเหลือที่เข้าถึงได้ไม่ทันท่วงที ก็ทำให้พวกเขาต้องสูญเสียทั้งชีวิตและทรัพย์สินจากเหตุการณ์ในวันนั้น
จากเมื่อก่อนผมเปิดร้านเทเลอร์เนี่ยนะ ผมก็ไม่เปิดแล้ว ผมกล่าวว่าจะไม่เย็บเสื้อผ้าแล้ว แต่ลูกค้าบอกว่า คุณแก่ เย็บเสื้อผ้าไปเถอะ ถ้าคุณแก่ไม่เย็บนะ คุณจะเป็นอัลไซเมอร์แย่มาก ร้องไห้แทบทุกวัน ร้องไห้จนไม่มีน้ำตาจะออก
เส้นที่ผมอยู่อะผมไม่แน่ใจนะครับว่ามันมีของหน่วยไหนบ้าง แต่คือที่มานี้รู้สึกจะเป็นของบางเขตแล้วคือกว่าเขาจะเข้ามาได้คือเขาต้องผ่านเส้นรถติดหลายๆอย่างครับใช้เวลานานพอสมควรประมาณชั่วโมงหนึ่งได้ครับ จากถ้าตอนที่ดับเพลิงมาคือ ชั้น2นี้ หนักแล้วครับเพราะหนักแล้วก็คือคิดว่า น่าถ้ามาถึงก็คือคงจะช่วยอะไรได้ไม่ได้มากก็อาจจะแบบแค่ควบคุมเพลิงไม่ให้ลามไปบ้านข้างๆมากกว่าครับน่าจะเกือบ 100% ได้เลยครับ เพราะว่ามันค่อนข้างจะหนักพอสมควรด้วยความที่ว่าอย่างที่บอก ไปตอนแรกคือเป็นข้างบนเป็นไม้ข้างล่างเป็นปูนปุ๊บพอข้างบนมันไหม้หมดปุ๊บมันก็ถล่มลงมาข้างล่างก็ไปด้วยเลยครับก็จะเหลือแต่แค่โครงสร้างของเสาบ้านแล้วก็เหลือแบบกำแพงที่แบ่งเป็นห้องๆข้างล่างนิดๆหน่อยๆ
แม้ทุกครั้งที่ได้รับแจ้งเหตุชุดปฏิบัติการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยสามารถเตรียมพร้อมออกปฏิบัติหน้าที่ได้ทันทีก็ตาม แต่ด้วยลักษณะทางกายภาพของเมืองที่ไม่เอื้ออำนวย ก็ทำให้การปฏิบัติงานเป็นไปอย่างล่าช้า
ต้องยอมรับว่า ลักษณะผังเมืองนะครับรวมทั้ง ถนนหนทางต่างๆเนี่ยแออัดพอสมควรนะครับฉะนั้นปัญหาหนึ่งที่ไปถึงเลยเนี่ยคือหนึ่งก็คือว่าระยะเวลาตั้งแต่แจ้งมาจนถึงไปถึงที่เกิดเหตุเนี่ยปัญหาเบื้องต้นก็คือไปถึงอาจจะช้าหน่อย
อุปสรรคมันก็สามารถจะเป็นเนื่องจากการเดินทางการจราจรเนี่ยเป็นหลักนะครับการจราจรในกรุงเทพเองเนี่ยก็มีปัญหาอยู่แล้วนะครับพื้นที่ที่เกิดเหตุบางครั้งเนี่ยการจะเข้าไปถึงที่เหตุเนี่ยมันก็มีความยากลำบากเรื่องของการเข้าถึงนะครับอาจจะเป็นตอกซอกซอยเล็กๆอาจจะเป็นชุมชนที่เข้าถึงลำบากนะครับบางทีก็อยู่ริมอยู่อาจจะอยู่ไปใน ชุมชนลึกเข้าไปไม่มีถนนไม่มีถนนที่รถเข้าไปได้
อาคารสูงจน10ชั้นเกิน10ชั้นจนมากเนี่ยมันมีอยู่ในกลุ่มของปีก่อนปี 2522 ก่อนพรบอาคารใช้บังคับเพราะงั้นอาคารพวกนี้ครับก็จะอยู่ในซอยแคบๆหน่อย เพราะฉะนั้นการที่จะเข้าไปดับเพลิงก็จะยากอย่างเช่นในถนนนราธิวาส 18 ที่มีเหตุเกิดขึ้นเนี่ยครับก็ทำให้ผังเมืองเนี่ยก็มาเก็บข้อมูลเหมือนกันว่าเนี่ยคือผลจากการที่เป็นอาคารสูงอาคารขนาดใหญ่ที่สร้างก่อน ข้อบัญญัติ ควบคุมอาคารปี 22 ซึ่งเป็นปัญหา เพราะฉะนั้นเราก็มีคนเรียกร้องว่าเราน่าจะใช้มาตรการเชิงผังเมือง เข้าไปใช้เข้าไปส่งเสริมให้เกิดการพัฒนาขึ้นมาอย่างที่ผมกราบเรียนนะว่าถ้าตึกแถวตรงนั้นที่มีกำแพงรั้วอยู่และมีแนวร่นคนละ6 เมตรตึกแถวอาคารใหญ่โทษทีครับอาคารขนาดใหญ่2อาคารมีพื้นที่แนวร่นคนละ6 เมตรถ้าเขายกเอารั้วออกทำให้เรามีถนนเท่าไหร่ฮะ12 เมตรทันทีเห็นไหมฮะ
รถดับเพลิงขนาดใหญ่จะมีขนาด3เมตร50เซนติเมตร 1 คันต้องกางขาออกไปข้างละ2เมตร การดับเพลิงจะมีประสิทธิภาพ ต้องมีพื้นที่สำหรับรถดับเพลิงประมาณ7เมตร50เซนติเมตร แต่พื้นที่ที่ต้องการขัดแย้งกับสภาพความเป็นจริง
สิ่งหนึ่งที่กรุงเทพมหานครมองก็คือว่ารถดับเพลิงขนาดใหญ่ของกรุงเทพมหานครนั้นมีความขนาดมีความใหญ่สุดนะครับประมาณ3เมตร50แล้วก็จะต้องกางขาออกไปข้างละ2เมตร สรุปแล้วรถดับเพลิงถ้าจะใช้ประโยชน์เนี่ยจะต้องมีพื้นที่ประมาณ7เมตร50รถขนาดใหญ่อย่างนี้ครับจะดับเพลิงรถ ตึกที่มีความสูง10ชั้นขึ้นไป เพราะงั้นทำให้รถดับเพลิงนะครับสามารถเข้าไป ทางด้านหลังได้ไม่งั้นรถดับเพลิงจะอยู่แค่ด้านหน้า นะครับสมมติว่าตรงบริเวณราชประสงค์เกิดเพลิงไหม้ รถดับเพลิงขนาดใหญ่จะอยู่ด้านหน้าอย่างเดียวเลย เข้าไปด้านข้างได้ไหมครับไม่ได้เข้าด้านหลังได้ไหมครับไม่ได้ เพราะงั้นจะทำให้เกิดความสูญเสียกับพี่น้องประชาชนจำนวนมากเช่นกัน
เมื่ออุปสรรคปัญหาพื้นที่การเข้าถึงและช่วยเหลือเป็นไปด้วยความลำบาก การปรับรูปแบบระบบอุปกรณ์จึงเป็นอีกช่องทางสำคัญ ที่ทำให้การดับเพลิงในพื้นที่เขตเมืองพอช่วยระงับเหตุในเบื้องต้นได้
แต่ปัจจุบันเราก็มีการแก้ปัญหาอยู่นะครับก็คือการ ให้หน่วยเคลื่อนที่เร็วไปก่อนเพื่อให้ประชาชนได้สบายใจก่อนต้องมีการทดลองเครื่องยนต์รถแล้วก็ต้องมีการ ทดลองการใช้เครื่องยนต์ทดลองการใช้รถว่ารถคันนี้ใช้เป็นยังไงน้องๆรุ่นใหม่มาวันนี้ก็สลับสับเปลี่ยนหมุนเวียนกันไปใครจะเป็นคนสอนใครจะเป็นคนฟังนะครับตรวจสอบน้ำในรถมีหรือเปล่ารถบันไดไฮดรอลิกบันไดต่างๆขึ้นลงได้ปกติไหมเพื่อเราจะตรวจเช็คว่ารถเรา มีใช้งานได้ปกติกี่คัน สามารถใช้งานได้ปกติไหมโดยเฉพาะรถน้ำเนี่ยครับต้องบำรุงรักษาให้เป็นอย่างดีมากและน้ำเนี่ยไม่มีพร่องแน่นอนต้องเติมไว้เติมอยู่ตลอดเวลา
ผังเมืองนับว่ามีความสำคัญในการดูแลเรื่องความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน แต่หากนับรวมระยะเวลาผ่านมานานกว่า 3 ปีแล้วที่ไม่เคยปรับผังเมือง เวลานี้เกิดเป็นผังเมืองที่ล้าหลังกับความเจริญที่เปลี่ยนไป การปรับผังเมืองใหม่จึงถูกพูดถึงมากขึ้น
เพราะฉะนั้นผังเมืองในหลักๆของปี 56 ที่เราใช้ไปอยู่ปัจจุบันเนี่ยนะครับก็จะมี 4 ผัง แล้วก็มีโบนัสมีหรือว่ามีมาตรการทางผังเมืองในการส่งเสริมให้มีการใช้ ในการนี้ครับกรุงเทพมหานครเนี่ย ใช้ผังเมืองมาแล้วตั้งแต่ปี 56 57 58 59 ปีนี้ก็เป็นปีที่ประมาณปีที่ 3 เต็มแล้ว สำนักผังเมืองกรุงเทพมหานครก็ได้รับนโยบายในการที่จะปรับปรุง ผังเมืองใหม่ เนื่องจากว่าเมืองมีการเปลี่ยนแปลงมากแล้วก็มีรถไฟฟ้าถึง 10 สาย นะครับจำนวนไฟฟ้าก็มีการใช้เพิ่มมากขึ้นเรามีนโยบายที่จะเอาไฟฟ้าลงดิน เรามีนโยบายที่จะเอาสาธารณูปโภคสาธารณูปการเมื่อครู่นี้ที่ผมเรียนนะครับเอามารวมกันอยู่ในผังเมืองให้หมด
ผังเมืองรวมในปี 2556 เป็นการพัฒนาผังเมืองจากปี 2549 มีการวางผังเมืองในสอดรับด้วยกัน 4 ด้าน คือผังแสดงกิจการสาธารณูปโภค ผังแสดงพื้นที่โล่ง ผังคมนาคมและขนส่ง ผังการใช้ประโยชน์ที่ดิน
ต้องมีผังคมนาคมด้วย นะครับวันนี้เป็นผังที่2นะฮะในผังเมืองรวมนะครับมี2ผังแล้วนะครับผังที่3ก็เราเรียกว่าผังสาธารณูปโภคสาธารณูปการ ผังสาธารณูปการคือผังอะไรผังที่เกี่ยวข้องกับโรงเรียนโรงพยาบาลสถานีดับเพลิงไฟฟ้าประปาโทรศัพท์พวกนี้ครับเป็นสาธารณูปโภคสาธารณูปการที่เราต้องกำหนดว่าในเมืองอย่างกรุงเทพมหานครเนี่ยครับควรจะมีผังสาธารณูปโภคสาธารณูปการอะไรบ้าง อันนี้คือผังที่3ผังที่4ผังสุดท้ายของผังเมืองรวมก็คือว่าผังการใช้ประโยชน์ที่ดิน หรือที่เราเรียกกันว่าสีเหลืองบ้างสีแดงบ้างสีส้มบ้างนะครับอันนี้เราเรียกว่าผังในเรื่องการใช้ประโยชน์ที่ดิน นะครับอันนี้มันผังเมืองเนี่ยมีหลักๆก็คือมี4ผัง
ปี 2556 การจัดทำผังเมืองรวมแสดงกิจการสาธารณูปโภค เป็นการแสดงพื้นที่อำนวยความสะดวกไปยังเคหสถาน ด้วยระบบโครงข่ายเส้นสาย ทั้งไฟฟ้า ประปา บำบัด ป้องกันน้ำท่วม ดับเพลิง รวมทั้งโครงข่ายการสื่อสาร ผังแสดงพื้นที่โล่ง ซึ่งแสดงให้เห็นพื้นที่เพื่อการรักษาคุณภาพสิ่งแวดล้อม ทั้งการนันทนาการ รักษาสภาพการระบายน้ำ ป้องกันน้ำท่วม และอนุรักษ์ชายฝั่งทะเล ผังกำหนดการใช้ประโยชน์ที่ดิน เป็นการแสดงให้เห็นพื้นที่ในเขตกรุงเทพมหานครที่ถูกใช้ประโยชน์ไปแล้ว และต้องเป็นการใช้ประโยชน์ตามโซนที่กฎหมายกำหนด ผังแสดงโครงการคมนาคมและขนส่ง เป็นการจัดทำเพื่อส่งเสริมและพัฒนาระบบโครงข่ายคมนาคมและขนส่ง รองรับการขยายตัวของเมือง ซึ่งปัจจุบันมีมากกว่า 600 เส้นทาง และรถไฟฟ้าจากปี 2556 มีเพียง 4 สาย แต่ปัจจุบันขยายเพิ่มขึ้นแล้วถึง 10 สาย
จากข้อมูลจะเห็นได้นะครับว่าการกำหนดผังเมืองนั้นจะส่งผลต่อการพัฒนาเมืองอย่างรวดเร็ว โดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องของการป้องกันชีวิตและทรัพย์สินครับ และผังเมืองใหม่ที่จะประกาศใช้ในเขตกรุงเทพมหานครในช่วงปี 2560 นั้น จะส่งผลชีวิตต่อคนกรุงอย่างไรบ้าง พักสักครู่เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาติดตามครับ